ชี้คำทำนายโบราณาจารย์ เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน น่ากลัวกว่าที่คิด พุทธอิสระอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ไม่เคยคิดว่าคำทำนายของโบราณาจารย์จะเกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน ทองแท่งจะไร้ค่า อธิบายว่า พระธรรมคำสั่งสอน สุภาษิต สัพพวิทยา คำว่ากล่าวตักเตือน ด้วยจิตที่หวังดี และเอ็นดู จะกลายเป็นสิ่งไร้ค่าสำหรับคนยุคปัจจุบัน องค์พระปฏิมาจะเป็นแค่ซากกากปูน อธิบายว่า หมู่มนุษย์จะเสื่อมศรัทธา เลิกนับถือศาสนา ไม่ต้องการที่พึ่งพาทางจิตใจ กลากเกลื่อนจะเฟื่องฟู อธิบายว่า หมู่มนุษย์จะพากันชื่นชอบคนไร้ศีล ไร้สัจจะ ไร้ธรรม ส่วนผู้มีศีล มีสัจจะ มีธรรม จะถูกเหยียบย่ำ ดูถูก ทำลาย พระพิรุณจะเหือดแห้ง อธิบายว่า หมู่มนุษย์จะแล้งน้ำใจ จะคอยจ้องเอาเปรียบ แสวงหาแต่ประโยชน์ใส่ตน โดยไม่สนว่าใครจะเดือดร้อน รำคาญเช่นใด เป็นเหตุให้ฟ้าฝนพากันแห้งแล้ง แม่น้ำลำคลองเหือดแห้ง จนมนุษย์และสัตว์เดือดเนื้อร้อนใจ ผ้าเหลืองจะถูกย่ำยี อธิบายว่า ผู้คนจะไม่เกรงกลัวต่อบาป อกุศลทั้งปวง แม้แต่ผู้ถือบวชก็จะกระทำทุศีล ต่ำช้า หมู่ชนต่างพากันกลดา ลามปรามไปถึงภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี เหยื่อจะได้เป็นใหญ่ อธิบายว่า คนจิตใจสกปรกโสงม มีพฤติกรรมต่ำตม ทุจริต คดโกง แสวงหาประโยชน์เฉพาะตน จะเข้ามามีอำนาจ ดุจดังเหยื่อที่กินแต่ซากเน่าเหม็น เป็นที่รังเกียจของหมู่บัณฑิต ดอกอุบลโรยแต่เช้า อธิบายว่า มนุษย์และสัตว์ผู้อ่อนวัย ก็กระสันอยากจะได้ผสมพันธุ์ จนมีลูกหลาน ตั้งแต่เยาว์วัย และไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้ ปล่อยให้ตายเหมือนดอกไม้ที่ยังไม่ทันบานก็โรยรา หมาขี้เรื้อนจะถูกฝูงผึ้งดมดอม อธิบายว่า คนชั่วคนทุจริตผิดศีลไร้สัจจะ จะเป็นที่นิยมยกย่องของผู้คน ซึ่งโดยปกติ หมู่ผึ้งจะดมดอมตอมกินน้ำหวานเฉพาะดอกไม้ แต่ในยุคนี้หมู่ผึ้งดันมาดมมาดอมไต่ตอมเฉพาะหมาขี้เรื้อน ที่เปรียบเหมือนคนชั่วทุศีลไร้สัจจะ เป็นที่ชมชอบของผู้คน คืนและวันจะสั้นเข้า อธิบายว่า หมู่มนุษย์จะเสียเวลาไปกับการลุ่มหลงมัวเมา ซ่องเสพแต่อบายมุขและเสพติดตัณหา จนหลงลืมเวลาวันคืนที่เปลี่ยนไป วันวันก้มหน้าก้มตาเล่นแต่โทรศัพท์ ทั้งเด็กผู้ใหญ่ จนเวลาผ่านพ้นไปโดยไม่รับรู้ว่ากี่โมงกี่ยามแล้ว หมู่นกน้อยจะหลงลืมรัง อธิบายว่า หมู่มนุษย์รุ่นใหม่จะเห็นคนอื่นหมู่อื่นชาติอื่นดีกว่าบรรพบุรุษของตน จนทอดทิ้งรากเหง้า วัฒนธรรมของตน จนต้องล้างผลาญสมบัติบรรพบุรุษ โคถึกเฒ่าจะนั่งเศร้าเฝ้าวังเวง อธิบายว่า ปู่ย่าตายายพ่อแม่ผู้มีคุณ จะถูกลูกหลานตำหนิติดา ทำร้ายและทอดทิ้งให้เดียวดาย อยู่อย่างแห้งแล้งและป่วยตายอย่างหงอยเหงาอนาถ คำทำนายเหล่านี้มีมาแต่โบราณ เราท่านจักพ้นผ่าน ก็ด้วยการทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำทำนาย